โอเคครับแผ่นดินไหวให้กับพักพลังประชารัฐอีกแล้วนะครับหลายคนจะบอกไร้าสาระคุณทอมมาพูดเรื่องนี้ทำไมอย่าให้ค่ากับคนคนนี้เลยต้องให้ครับผมพูดถึงเรื่องอะไรครับคุณแรมโบ้อีสานวันนี้ได้ตัดสินใจลาออกจากพักพลังประชารัฐแล้วเป็นยังไงทอมสนใจทำไมอ แรมโบไม่มีค่าไม่มีอะไรน้ำยาเราออกก็รอไปสิไม่จริงครับอย่าเข้าใจนผิดนะครับแรมโบอีสานก็คือคนที่ใกล้ชิดกับพระท่านนายกประยุทธ์จันโอชามมากถ้าเราดูจากการถ่ายรูปนะครับท่านนายกแถลงข่าวเมื่อไหร่ก็จะมีนะครับมือขวาของท่านเนี่ยแรมโบอีสานเนี่ยยืนอยู่เคียงข้างตลอด ท่านนายกนิจริระไม่มีตําแหน่งให้กับแรมโบ้นะไม่รู้จะไปอยู่ในคอรอมอดีไม่รู้จะอยู่ตรงไหนดีที่จะให้สมกับเกียรติที่เขาให้กับท่านนายกในการที่เขาตัดขาดกับคุณทักษิณแล้วก็มาอยู่กับท่านนายกเลยรู้กันใช่ไหมครับว่าท่านนายกได้แต่งตั้งแรมโบ้ในตําแหน่งที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยคือเลขาของสํานักงานนายกเลยก็แปลว่าอะไรถ้าพูดกันง่ายคือเลขาของนายกนั่นเองอะ แล้วเราก็เห็นผลงานของคุณแรมโบ้นะใครจะมากัดท่านประยุทธ์เนี่ยไม่ต้องมาเลยนะไม่ต้องมาเลยนะแรมโบอัดกลับแทนท่านนายกทุกเรื่องนะใครมาพูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับประยุทธ์จันโอชาน,นิดตึงเนี่ยรอเลยละ่ะเย็นนั้นนะแรมโบอีสานก็จะอัดกลับให้ทันทีหลายคนก็จะชร้นครับใช่ผมรับแล้วผมไม่ไร คิดอะไรมากเลยนอกจากว่าใช่ครับแรมโบ้เป็นเพื่อนผมนะครับเรารู้จักกันมาหลายปีนะผมแบ่งระหว่างงานกับส่วนตัวได้เขาไม่เคยมีพิษมีภัยกับผมเราให้เกียรติกันต่อกันนะครับงั้นผมก็จะรู้อะไรดีกว่าหลายๆคนกับสิ่งที่แรมโบ้เขาอาจจะคิดหรือทำอยู่แล้วผมแกรันตีให้ได้เลยครับการที่แรมโบ้ออกจากพักพลังประชารัฐเนี่ยเพื่อที่เราเข้าใจกันนะ เตรียมตัวตั้งพักใหม่เนี่ยก็ชัดเจนไหมว่าท่านะยุทย์จานโอชากับหัวหน้าพักพลังประชารัฐคือบิ๊กป้อมเนี่ยไม่เอากันแล้วไม่กินเช่นกันแล้วผมพูดอันนี้มาเป็นเดือนแล้วจัดฉากเล่นละครจับคอกันจับมือกันพี่น้องรักกันตลอดชีวิตไม่จริงครับเพราะแน่นอนการที่แรมโบ้ออกเนี่ย ก็แปลว่าอะไรก็ต้องได้การอนุมัติจากนายใหญ่เขาหรือลราออกไปเลยไปไปเตรียมบ้านใหม่ไว้ให้ใหอัวกเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้คือท่านนายกได้เริ่มเดินหาอนาคตของตัวเองแล้วที่ไม่มีพักที่ชื่อว่าพลังประชารัฐ คุณธรรมนัสดึง211บบคนออกไปแล้วแพ้การเลือกตั้งทุกเขตที่ลงในช่วงเวลาสองสาเดือนนี้ทะเลาะก,กันเองกัดกันเองท่านประยุทธ์ไม่ใช่เป็นคนโง่นะผมไม่เคยพูดเดี๋ยวทำให้เป็นคนโง่นะอาจจะไม่เฉลียวแต่เขาก็มีความฉลาดเขาคงมองออกว่าเมื่อพักพลังประชารัฐยังอุ้ม คนทีเ่เอามีดมาแทงหลังเขาเขาก็ต้องออกไปหาบ้านใหม่ที่เขาสบายใจแต่สิ่งที่แรมโบ้ทำวันนี้ส่งสัญน้ออะไรสออย่างครับก็คือหนึ่งพักพลังประชารัฐหยุดแสดงละครได้แล้วนะครับแตกแล้วแตกเพราะอะไรเพราะคนที่เขาสนับสนุนให้เป็นนายกเนี่ยไม่เอาขอเขาแล้วจนให้นะ คนที่ป้องกันเขาดีที่สุดเนี่ยด่าแทนทุกคนได้ในโลกนี้เพื่อเขาเนี่ยลาออกแล้วก็ไปตั้งพรรคใหม่แรมโบ้จะตั้งพรรคใหม่เพื่อให้แรมโบ้เหรอคิดกันง่ายง่แค่เนี้นะจะตั้งพรรคใหม่เพื่อคุณทักษิณเหรอจะตั้งพรรคใหม่เพื่อใครเหรอก็นแน่นอนก็ต้องพรรคใหม่ให้หนายสออิอันที่สองที่เราต้องวิเคราะห์จากการที่แรมโบ้ราออกวันนี้ กพประยุทธ์จันโอชาสุภาพบรุรุ์คนนี้ผมขอพูดสุภาพบรุษกรนแลลวกันนะให้เกียรติในตําแหน่งก็นล้วกันเขาก็ไม่พอเขาต้องมองว่าคราวหน้าเนี่ยเขายังมีโอกาสกลับมาแต่เขาคงคิดแล้วว่าเขาจะไม่กลับมาภายใต้บิ๊กป้อมนะภายใต้พ,พลังประชารัฐถ้าเขากลับมาเขาจะกลับมาภายใต้ใครรู้ไหมครับรู้ไหมครับรู้ไหมครับ ไข่ดาวออกบ้างภายใต้250สวนะผมเชื่อว่าท่านประยุทธ์หรือแรมโบ้เนี่ยเขาก็พิจารณาแล้ววิเคราะห์แล้วว่าเขายังกลับมาได้แต่คงกลับมาไม่ได้ภายใต้ตีนภายใต้มือของพรรคพลังประชารัฐหรอกแต่เขากลับมาภายใต้250สวดีกว่าโดยที่ทัการที่เขาตั้งพรรคใหม่เนี่ยแล้วพลังประชารัฐแตกจริงเนี่ยแล้วเพียง30-40สส นะย้ายมาหาเขาเนี่ยเพื่ออย่าลืมนะครับเขายังมีอาวุธใหญ่อยู่อันหนึง่งทหารเขามีกําลังเขามีตังค์เขาเป็นนายกอะ่ะนะเขายังคุมอะไรได้เยอะนะเขาคงม,มองว่าเราย้ายออกมาพลังประชารัฐแตกนะสสพวกนี้คงไม่ย้ายไปอยู่เพื่อไทยหรอกคงไม่ย้ายไปอยู่กับธรรมนัตเยอะหรอก คงไม่ย้ายไปอยู่กับคุณหญิงสุดารัตน์คงไม่ย้ายไปอยู่กับคุณกรณ์นะก็ต้องย้ายมาพักใหม่เนี่ยแหละแล้วเขาต้องการแค่เนี่ยครับห้าสิบถึงหกสิบสวสบวกกับ250สองร้อยห้าสิบสวท่านนายกก็เป็นนายกใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องไปอยู่เป็นภายใต้ขี้ข้าของพี่ป้อมชัดเจนยังครับแรบบ้ทำอะไรวันนี้บางทีมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ ที่ทําให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่เรื่องอย่างเงี้ยถ้าเราวิเคราะห์ให้ดีๆนะการที่ท่านนายกไปบอกนะเสือที่กัดแทนท่านนายกได้ตลอดเนี่ยให้ลาออกแล้วก็ไปตั้งพักใหม่เนี่ยก็แปลว่าอะไรไปตั้งพักใหม่ให้ใครผมไม่ต้องเป็นคนคิดลึกขนาดนั้นหรอกมยมไม่ได้โทรไปคุยกับแรมโบ้นะ เขาบอกเขาเพื่อนกับเขาเราเชื่อวยวาการตัดสินใจอันนี้ยก็ทําให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ท่านนายกไว้ใจอย่างสูงเป็นคนที่มีการซื่อสัตย์ให้คนชื่อปยุจจานโชชายอย่างสูงก็โอเคก็ให้เกียกรติการซื่อสัตย์ของเขาก็แล้วกันก็น่าสนใจดีงั้นถ้ามองตอนนี้นะครับ การยุบสภาการเลือกตั้งเนี่ยน่าจะรนขึ้นมาเขาเรการนให้ยร,รนขึ้นมาก็ต้องมาดูนะผมเชื่อว่าถ้านับคะแนนกันตอนนี้นะก็มีเพื่อไทยก้าวไกลที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดในฝ่ายค้านแต่ถ้าท่านประยุทธ์มาตั้งพักใหม่ได้จริงสสพักพลังประชารัฐ ย้ายมาสักห้าสคนเพราะพักนั้นแตกผมก็ยังเชื่ออยู่ดีว่าพักที่ร่วมรัฐบาลกับท่านมานนี้ถึงเวลาแล้วเนี่ยก็ยังไปกับท่านอยู่ดีเพราะอะไรเพราะท่านยังมีสองร้อยเสียงอยู่ในกระเป๋าการแข่งขันเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากเส้นเดียวกันคุณประยุชน์เขาวิ่งไปกิโลนึงแล้วนะแล้วก็ชัดเจนนะว่าเขามั่นใจว่าเขาไม่ต้องพึ่งพาพี่ป้อมแล้ว เขาไม่ต้องพึ่งพาพลังประชารัฐแล้วแต่จริงแล้วเนี่ยผมว่าวันเนี้ยเขาส่งสิกโนให้บิ๊กป้อมอย่างชัดเจนนะคุณอาจจะเป็นพี่ใหญ่นะแต่คุณไม่ได้เป็นพี่ใหญ่ผมแล้วคุณอาจจะเป็นพี่ใหญ่นะแต่คุณไม่ใช่พี่ใหญ่ผมแล้วผมจะเออเดินออกไปนะแล้วก็ตัดสินใจเรื่องชัยชะตาของผมเองน่าสนใจเรื่องนี้ครับเพราะคุณต้องเข้าใจ ่าคุณแรมโบ้เนี่ยเขาสนิทหรือรับใช้เนี่ยคนชื่อปยิยจันโอชาแค่ไหนไม่มีทางเลยที่คุณแรมโบ้จะตัดสินใจลาออกจากพักถ้าคุณประยุทธ์ยังสนับสนุนพักพลังประชารัฐยู่นี่คือการวิเคราะห์จากคุณทออมเครือโสพลน,นะครับก็ลองดูว่าจะถูกหรือผิดยังไงข่าวจากวงไหนครับสวัสดีครับ